เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนว่ะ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  <laughs> ไม่เงย โดนไม่เงย
พี่บอลป้าป้ามีร้านเติมเกม Racing Master ราคาดีๆแนะนำป่ะ
นี่เลยน้องชายร้าน Topupgamer เติมง่ายถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วใช้แค่ UID ปลอดภัยไม่มี refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สแกน QR Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับอยู่เกม Racing Master ผมอยู่ผมบอลป้าครับวันนี้เสียงแหบหน่อยนึงนะ <laughs> เสียงไม่ค่อยจะดีช่วงนี้มาเลยครับรีวิวตัว R32 เสียงแหบเฉยนะวันนี้มารีวิว R32 นะทุกคนแล้วก็ยืมรหัสน้องเยมูเหมือนเดิมวู้ฮู้ ขอบคุณครับนี่มาดูน้องรถหน่อยน้องของรถนี่คือแบบ1เม็ดเลยนะทุกคน1เม็ดนะเว้ยจูนเป็น2 3 3 3 2โอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูเลยดีกว่าแรงแน่นอนแต่เสียงแหบแน่นอนเยอะเฮ้ยเสื้อสวยปะเฮ้ยเสื้อผมสวยปะทุกคนนี่ เฮ้ยเสื้ออย่างสวยอะเสื้ออะไรวะเนี่ยใส่เสื้ออะไรครับเนี่ย อย่าลืมไปสั่งกันได้นะทุกคนลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับเสื้อโฮมบอยเองใต้คอมเมนต์ได้เลยมาไว้ตาแรก Red Bull Ring เว้ยโอ้โหด่านนี้ด่านชิลเปิดมาก็ชิลเลยเว้ยไม่ได้จับ R32 นานมากนะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะลองจับดูเขาปรับใหม่มาแล้วด้วยนะผมก็อยากรู้ว่าปรับแล้วมันจะยังไงอันนี้1เม็ดไง1เม็ดมันก็แรงกว่าปกติอยู่แล้วไง คือมันต้องอัดแล้วเว้ย คือผมต้องอัดแล้วเว้ยเพราะว่าไม่มีคลิปลง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่
Push forward. We're gonna win this.
เอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ขอโทษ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 ตาแรกตาแรก
I believe in you. We'll win.
ทำยากยังวะ ไม่ได้เล่นนานโทษที
The car's in good shape. Keep it up.
อะไรวะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยตอนแรก ไปตอนที่สองเลยเว้ยด่านโซไว้ทุกคน มาอย่างไว รอบนี้อย่างไวเลยว่ะ มาเดี๋ยวลองเมมดูนะ ผมจะเล่นได้ปะวะ <laughs> ขอบชีไปแล้วดี เนียนเนียนเนียนอยู่ <laughs> นี่ฝึกมาทำไม <laughs> เฮ้ยเสียงไอ้เหี้ย นี่เนียนกิฟ โอ้ยแดง <laughs> ไม่มีใครทันนะเนี่ย ไม่มีใครทันนะเนี่ย
This pace will seal our win.
ขอบมันดูจัด คอมมันดูจัดทุกคนดูดิ ชิวๆชิวๆเฮ้ยแต่ผมว่าดีนะ แต่ผมเล่นไม่ดีเอง ผมว่ารถดีรถดีเลยตอนเนี้ย รู้สึกเลยว่าดีเพราะมันน่าจะ1 เม็ดด้วยแหละ <laughs> มาตอนที่3ทุกคนบาร์เซโลนาถนนดอกไม้จิ๋วเว้ย มาผมว่าปรับมาแล้วรถดีเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันพุ่งด้วย แต่ว่า ผมก็ยังคงรู้สึกว่า อีกคันหนึ่งก็ดีเหมือนกัน <laughs> คือเลือกยากเลยทีนี้ แต่ผมคุมมันยังไม่ค่อยดีไง แต่ผมชอบเลยว่ะผมว่ามันจะเปิดเลยเนี่ย
Exceptional.
ผมว่ามันจะเปิดเลยทุกคน เฮ้ย ผมว่ามันจะเปิดเลยเนี่ยโคตรชอบเลย เฮ้ยถ้าบังคับเป็นอ่ะโหดมากเลยนะเว้ย R32 อ่ะตอนเนี้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เพ่งมาดีๆก็ชนซะงั้น เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย Z4 เอาปะล่ะเฮ้ยเขาชนผมอีก เฮ้ยแล้วเขาชนผมไงเฮ้ย นี่ไงเฮ้ยดี <laughs> เฮ้ยดีชอบชอบ ชอบว่ะ ปรับมาดีเลย
Your speed
อันนี้1 เม็ดอันนี้1 เม็ด แต่ผมก็เล่น1 เม็ดนี่แหละจะบอกก่อน ผมก็ชอบเล่นรถ1 เม็ดนี่แหละ เฮ้ย ดีต้องจัดแล้วเปล่าต้องจัดแล้วเปล่า มาโอ้โหด่านนี้อินเดียโพลิสเป็นด่านที่ผมเล่นไม่ค่อยดีเลยด้วย <laughs> หยาบเลยอย่าว่าแต่อินเดียโพลิสเลยด่านไหนผมก็ชนหมดอะ <laughs> ด่านไหนไม่ชนไม่ใช่ผมเว้ย มาไว้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุยกัน เอ็กซาร่าเต็มไปหมดเลยว่ะทุกคนคนใช้เอ็กซาร่าเยอะมาก
Now this is the speed you deserve.
เนี่ยเอ็กซาร่าคนใช้เยอะมากทุกคน ตึงๆทั้งนั้นเลยว่ะ
Keep it up and lead all the way.
มาดิ เฮ้ย เฮ้ย จะออกถนนซะแล้ว เฮ้ยผมชอบนะผมว่า1 เม็ดโอเคเลยเว้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่า1 เม็ดโอเคเลย
We're already fast. Stay on it.
ผมว่าผมจะเปิดเลยเนี่ยจริงผมไม่ค่อยมีรถคันนี้ด้วย อุ้ยดูดเนี่ย ขอบชีสอีกแล้วไหมไง
We're fast enough. Keep it up.
นี่จะดูดอะดิจะดูดอะดิ <laughs> เฮ้ยกดไลค์ให้เอาดิมาทุกคนชิคาโก้ครึ่งทางครับผมโอ้โหฝนตกด้วยรอบเดียวโหไวงานไวอีกแล้วเล่นได้แป๊บเดียวเองจบไปแล้วเนี่ย มาเว้ย แลบเดียว ต้องออกขวาก่อนวะ เฮ้ย เงยผมวิ่งตามลายเขาเลย <laughs> เรา1 เมตรเว้ยเรา1 เมตร เฮ้ย กะไม่ถูกเลยว่ะทุกคน มันลื่นมันลื่นเฮ้ยมันลื่น <laughs> มันลื่นจัดเลย
Let's lead all the way. Stay on his tail. We'll get him.
นี่ขอบชีสขอบชีสไปทีนึง
Wow.
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะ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  <laughs> ไม่เงย โดนไม่เงยก็จบไปแล้วผมกับการรีวิว R32 นะผมบอกเลยว่า1เม็ดดีมากผมชอบ1เม็ดมาก1เม็ดคือแบบผมเล่นแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะมากกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วด้วยความเขาปรับมาแล้วให้ดีขึ้นด้วยนะขอบคุณมากๆเลยครับที่ปรับมาด้วยนะเกือบจะไม่ดีแล้วมันดีซะงั้นแล้วตอนนี้ผมว่าคิดว่าจะเปิดด้วยผมว่าผมจะเอาด้วยนะครับชอบขอบคุณมากครับน้องมูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าด้วยนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามชมกันได้เลยนะครับเศร้าดิครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน